สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูทาวน์เฮาส์นะฮะ อยู่ที่ตำบลศรีค้ำนะฮะ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย อยู่ติดถนนสายหลักนะฮะ ทางเข้าไร่ชาฉุยฟงนะฮะ อยู่ติดกับ รีสอร์ทเฮือนหิมน้ำนะฮะ ภายในพื้นที่นะฮะ ก็จะเป็นทาวน์เฮาส์ขนาด 5 เมตร ลึก 12.5 เมตรนะฮะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เป็นทาวน์เฮาส์ 2 ชั้นนะฮะ มีเครื่องปรับอากาศให้ 2 เครื่อง มีแท้งน้ำสำรองนะฮะ ขนาด 1,000 ลิตรนะฮะ แล้วก็ปั๊มน้ำใหม่ขนาด 1 เครื่องนะฮะ น้ำนี่ใช้อยู่ 2 ระบบนะฮะลูกค้า น้ำใช้อยู่ 2 ระบบไม่ขาดแคลนเลยนะฮะ ก็อยู่ใจกลางชุมชนนะฮะ มีเพื่อนบ้าน ด้านหน้าแปลงนะฮะ ด้านหน้าของตัวบ้านก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะฮะ เดินทางสะดวกสบายนะ ห่างห้างเทสโก้โลตัสแม่จันนะฮะ เพียงแค่ 10 นาทีนะฮะ หรือว่าเดินทางไปอำเภอแม่สายนะฮะ ก็ไม่ไกลนะฮะ เห็นวิวนางนอนนะลูกค้านะ เห็นวิวนางนอน การเดินทางไปสนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ก็ใช้เวลาเพียงแค่ 45 นาทีเท่านั้นนะฮะ ขนาดของแต่ละห้องจะไม่เท่ากันนะฮะลูกค้า ขนาดของแต่ละห้องจะไม่เท่ากัน ก็ห้องที่มีขนาด 22 ตารางวานะฮะ เป็นราคาเริ่มต้นจะขายอยู่ที่ 1,290,000 บาทนะฮะ และ 30 ตารางวานะฮะ เป็นแปลงมุมนะฮะ จะขายอยู่ที่ 1,390,000 บาท และ 33 ตารางวาเป็นแปลงมุมเหมือนกันนะฮะ ขายอยู่ที่ 1,490,000 บาท ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ทุกอย่างเลยนะฮะ ติดถนนหลักนะฮะ ติดถนนหลักแล้วก็ ทำเลดีมากเลยนะฮะ ทางขึ้นไร่ชาฉุยฟงห่างถนนพหลโยธินเพียงแค่ 700 เมตรเท่านั้นนะฮะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจ อยากจะดูพื้นที่จริงก็นัดดูพื้นที่ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand สำหรับคลิปนี้นะฮะ แอดมินไม่ได้ไปถ่ายด้วยตัวเอง เจ้าของส่งภาพมาให้ดู รายละเอียดอาจจะมีไม่เยอะก็ต้องขออภัยด้วย คลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ